ค่ะ Family Gang ในช่วงนี้นะคะ ยังอยู่กับช่วงของ The Bonding Moment ก่อร่างสร้างรักค่ะ เป็นเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับลูกน้อยนะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็รวบรวมมาฝากกัน แต่ว่าก่อนอื่นตอนนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกับน้องๆนะที่แชทผ่าน live chat ของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ ก็ตอนนี้มีคนทักทายมาหลายคนแล้วนะ อ่านี่ค่ะมาเลย
ไหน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 
ให้ดูให้ดูเอาแบ่งกันดูนี่ มาแล้วทักทายมานะคะ มีทั้งจาก Little Lamb ค่ะ
Little Lamb ค่ะประจำ
ประจำของเรายังอยู่นะคะมีแมนแมนค่ะ
ค่ะ
เป็นเอ่อหน้าใหม่เข้ามานะคะ แล้วก็น้องฟีฟ่า
ค่ะ
นี่จริงๆไม่รู้เรียกน้องหรือเรียกพี่อ่ะ เพราะว่าแบบ
น้องก่อนแล้วกัน
เออน้องน้องน้องก่อนละกันนะถ้าเกิดถ้าเกิดฟีฟ่าอายุมากกว่าพี่โบลิ่งก็ทักพี่โบลิ่งมาว่าน้องโบลิ่งนะพี่โบลิ่งจะได้รู้ว่าโอเคต้องเรียกพี่หรือเรียกน้องเนอะก็ทักมาหลายคนเลยค่ะ
<laughs> น้องก่อนแล้วกัน
สวัสดีค่ะ ดีใจจังเลยมาร่วมแชทกันได้เดี๋ยวตอนช่วงพักโฆษณาจะรีบตอบทุกข้อเลยนะคะ คุยกันเข้ามาเยอะๆเลย ส่วน Little Lamb บอกว่าชอบแบบ add พี่ลิงมาแล้วที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยแล้วพี่ไม่รับบางทีคน
อืม
add เยอะหาไม่เจอส่งข้อความมาเลยนะคะถ้าเกิด add มาทางไหนก็แล้วแต่นะ ส่งมาก่อนบอกว่า
ค่ะ
Little Lamb
อ่า
จากเออเนี่ยจากรายการ Family Gang เดี๋ยว add รับ add แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงหาไม่เจอจริงๆอ่ะคน add มาเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ฮอตนะ
เอาล่ะ ฮอตฮอตเออแค่ฮอต
ของเรานี่สามวันมีคน add หนึ่งคน <laughs> ไม่ใช่
จริงเหรอไปเดี๋ยวพี่ลิงเกณฑ์ให้น้องหนิมเอามาคราวนี้ดูกันต่อค่ะ
ล้อเล่น
The Bonding Moment ก่อร่างสร้างรักมาดูที่ความเชื่อต่อไป สมัยเด็กๆเคยโดนด้วยไม่ชอบเลยอ่ะ
ค่ะ จริงเหรอทำไม
การกวาดคอเด็ก มันไม่เหมือนการป้ายลิ้นนะ เมื่อกี้แค่เอาฉี่ป้ายลิ้นใช่ป่ะเขาบอกว่าการป้ายนี่คือแบบไม่ให้เป็นฝ้าน้ำนม
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่การกวาดคอเนี่ยคือเอายาสมุนไพรค่ะคุณผู้ชม ป้ายมือแล้วก็ล้วงเข้าไปในคอพิงทำให้ดูน้องหนิมมาอ้าปาก <laughs> แล้ว
<laughs> แค่คิดก็จะแบบว่า
ใช่แล้วกวาดเข้าไปในคอเลยค่ะ
อย่างเงี้ย
เขาบอกว่าการกวาดคอเด็กเนี่ยจะช่วยให้เด็กหายจากอาการไม่สบายไอคอกไอแคกไอกระดอกไอกระแดกไม่กินข้าวได้อืมจริงไหมมาดูกัน
อืมอืมอืม ค่ะ มาจริงไหม
ค่ะ
ก็จริงนะ <laughs> ก็จริงนั้น
ค่ะ
การกวาดคอโดยใช้สมุนไพรก็จะรักษาอาการหวัด การไอ ลิ้นเป็นฝ้าเป็นไข้เบื่ออาหารร้อนในอย่างนี้ได้ แต่ว่ายาที่ใช้กวาดเนี่ยต้องเป็นตำรับยาที่ได้รับเอ่อได้รับการประกาศให้ใช้อย่างเป็นทางการจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
อื ม ค่ะ อา อา ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นคือจริงๆต้องบอกว่ายาสมุนไพรที่ใช้เป็นยากวาดคอกันเนี่ยก่อนเนี่ย
อ่า
ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขมีการออกมายืนยันแล้วนะคะว่าสามารถใช้ได้จริง แต่ถ้าเกิดจะใช้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย คือต้องบอกก่อนนะคะ พวกนี้เป็นยาสมุนไพร เพราะฉะนั้นเรื่องของถ้าเกิดเก็บไว้เก่าเกินไปนานเกินไปขึ้นราหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย
อืมอืม
ก็อันตรายอยู่ดี เพราะฉะนั้นดูตัวยาให้ดีๆนะคะ เลือกใช้ยาที่คิดว่าสดใหม่แล้วก็ยังมีคุณภาพอยู่ เอาให้ปลอดภัยที่สุดดีกว่านะคะคุณผู้ชม
เอาอย่างนี้ดีกว่าสำคัญที่สุดดีที่สุดนะคะก็ไปพบคุณหมอเลยถ้าเกิดว่าน้องไม่สบาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้คุณหมอดูอาการดีกว่าว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเป็นอะไรกันแน่นะก็อย่าเพิ่งแบบว่าสันนิษฐานไปเองแล้วก็แบบว่าทำทำไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ใช่ ก็หาคุณหมอด้วยส่วนถ้าเกิดใครที่แบบมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องกวาดคออยากจะกวาดจริงๆ
ค่ะ
ไม่ได้ห้ามแต่ระวังนิดนึง เรื่องของเล็บค่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเล็บยาว โอ้โห ล้วงเข้าไป
ลิ้นไก่ลูกติดมาด้วย
จิกลำคอแล้วลากออกมา
<laughs> มีลิ้นไก่ลูกติดมาด้วยอย่างเงี้ย
ลิป ปรากฏ นิ้วแดงเลือด
เอ้ยเอ้ย
เลือดติดเต็มเลยอันนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ต้องต้องตัดเล็บให้สั้นแล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนด้วยแล้วระวังถ้าเกิดว่ามือคุณคุณพ่อคุณแม่เป็นแผลอยู่แล้วไปกวาดคอลูกเงี้ยก็อาจจะทำให้ติดเชื้อได้
โอ้ แลดู hardcore ค่ะ เออเออ ใช่ เพราะฉะนั้นทำได้แต่ต้องระวังมากๆนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับวิธีการนี้ ลองไหม
<laughs>
เล็บยาวใช่เนี่ย เอามาความเชื่อต่อมากันบ้างค่ะ มา
ยกลูกแก้เคล็ด
ยกลูกแก้เคล็ด
อันนี้มีประสบการณ์
ค่ะ
ของน้องชายก็คือแบบว่าเกิดมาน้ำหนักตัวเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าคลอดยากก็เลยแบบทำให้เขาไม่สบายเป็นหอบหืดอันนี้คุณคุณแม่ก็เลยแบบว่ายกน้องเนี่ยเอ่อให้ให้พระให้เป็นลูกของพระอะไรอย่างเงี้ยแล้วท่านก็รับไว้
ค่ะ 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 ค่ะ
เออก็จะถือว่าแบบว่าทำให้เด็กหายป่วยหายไข้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความเชื่อแต่จริงๆแล้วช่วยได้ไหม
อืม อืม อ่ะจริงๆแล้วนะคะเขาบอกว่าการยกลูกแก้เคล็ดค่ะ
ให้พี่โบลิ่งตอบ
คือการยกในที่นี้ไม่ใช่ยกขึ้นนะคะ ยกให้คนอื่น ยกให้คนอื่นนะ
<laughs> ยกลูกไม่ใช่
เออยกให้คนอื่น จริงๆเขาบอกว่าไม่ได้ช่วยค่ะคุณผู้ชม คือมันไม่ได้ช่วยทำให้ลูกหายจากอาการป่วยใดๆเลยนะคะ แต่ว่าเป็นความเชื่อทางจิตใจที่จะทำให้จิตใจของคุณแม่ดีขึ้นมากกว่า
อ่า
คือแบบคุณแม่ไง โอ๊ยลูกป่วยทำยังไงดี
อ่า
ยกให้พระแล้วกัน แล้วพระขึ้นมาเราก็สบายใจ เหมือนแบบเป็นค่วามสบายใจของคุณแม่แค่นั้นเองค่ะคุณผู้ชมไม่เกี่ยวกับการหายจากโรคใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
ใช แต่ว่าไม่ใช่ยกให้ให้พระเอาไปเลี้ยงเลยไม่ใช่นะคะก็คือเหมือนการทำเป็นพิธีพิธีกรรมเฉยๆว่าอ่ะยกลูกคนนี้ให้ให้เป็นลูกพระนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วท่านก็รับไว้แต่ว่าเราก็พ่อแม่ก็กลับมาเลี้ยงเองอย่างนี้นะคะ
อ่ะพระเอาไปเลยค่ะยังไม่ได้นะคะ ค่ะ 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 อ่ะใช่ มาความเชื่อต่อมาค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการตัดเล็บ เขาบอกว่า
อืม
เด็กที่เพิ่งคลอดมาใหม่เนี่ยไม่ควรจะตัดเล็บจนกว่าจะอายุหนึ่งเดือน
อืม
อืม เขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่ตัดเล็บลูกตั้งแต่เล็บลูกเพิ่งคลอดเนี่ยจะทำให้ป่วยง่าย
เหรอ
อืมจริงๆแล้วความเชื่อนี้อ่ะพี่ลิงบอกเลยก็ได้ความเชื่อนี้จริงๆแล้วไม่จริงนะคะคุณผู้ชมคือสมัยก่อนเนี่ยที่เขาไม่ยอมให้มีการตัดเล็บเพราะว่าอะไรอุปกรณ์ไม่มีค่ะน้องหนิม
เออจริง อ่า อืม กรรไกรไงใช้กรรไกรไง
คือใช้กรรไกรหรือแบบเราใช้อะไรที่คมเกินไปใช้ของผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็ทำให้แบบโดนผิวเด็กผิวบางเด็กเลือดไหลทางที่ดีเนี่ยคนโบราณโบราณก็เลยบอกต่อว่าอย่าตัดเล็บเด็กอย่าตัดเล็บเด็กเป็นการห้ามแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวลูกจะป่วยมากกว่าแต่คือในความเป็นจริงปัจจุบันเนี่ยสามารถคลอดมาวันแรกก็ตัดได้แล้วค่ะ
อืม อืม ตัดได้แต่ว่าต้องใช้กรรไกรสำหรับเด็กอืมกรรไกรตัดเล็บนะ <laughs> เออ
แต่ ถูกต้องใช่แล้ว ค่ะ ก็ไม่มีผลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาการป่วยใดๆนะคะเพียงแต่ว่าเป็นแค่อุปกรณ์ที่ไม่พร้อมในสมัยก่อนเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
อืม
อ่ะข้อต่อมาความเชื่อต่อมานะคะ แดดเช้าแก้ตัวเหลือง
แดดเช้าแก้ตัวเหลือง
อันนี้ก็เคยเจอเคยเห็นมาเหมือนกันบ่อยๆนะคะคุณแม่ก็จะชอบอุ้มลูกเนี่ยเอ่อออกไปตากแดดตอนเช้าแดดอ่อนๆนะนะคะเพื่อเพื่อแก้อาการตัวเหลืองอย่างเงี้ยจริงๆจริงไหมเหรอ
ค่ะ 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 แล้วสรุปจริงไหมคะน้องหนิมจริงไหมคะ สำหรับความเชื่อนี้
เขาบอกว่าจริงๆช่วยได้นิดนึงแต่ไม่มากจริงๆเด็กก็จะมีความตัวเหลืองอยู่แล้วหลังจากคลอดออกมาประมาณ
ค่ะ
สามสี่ วัน
ค่ะ
แล้วก็จะหายภายใน ห้าถึงเจ็ดวัน
อืมค่ะ
แสงแดดธรรมชาติช่วยได้แต่ช่วยได้นิดนึง
ซึ่งความอ่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเหตุผลที่แสงแดดช่วยได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าในแสงแดดค่ะจะมีความยาวคลื่นที่มีทั้งสีม่วงสีครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงค่ะคือเจ็ดสีเลยค่ะซึ่งก็แสงจะช่วยเรื่องของอาการตัวเหลืองได้เนี่ยมีเพียงแสงเดียวก็คือแสงสีน้ำเงินเท่านั้นนอกนั้นในแสงที่แบบมีเจ็ดสีเนี่ยคือมีสีเดียวช่วยได้น้ำเงินนอกนั้นสีอื่นๆจะช่วยไม่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกตัวเหลืองนะคะก็ควรจะพาลูกไปตรวจกับคุณหมอดูดีกว่าว่าจริงๆแล้วอาการตัวเหลืองที่ไม่ยอมหายไปเนี่ย
ค่ะ อืม ใช่
เกิดจากอะไรกันแน่
ถ้าเกิดว่านานกว่า เจ็ด วัน
อืมใช่แล้วค่ะ
ก็ลองไปหาคุณหมอดูนะคะ
พาไปดีกว่านะเพราะว่าอย่างที่บอกไงคะแดดช่วยได้น้อยมากเพราะฉะนั้นหาคุณหมอดีที่สุดอ่ะมาดูความเชื่อต่อไปบ้างค่ะเขาบอกว่าความเชื่อต่อมาบอกว่าห้ามตากผ้าอ้อมตอนกลางคืน
ใช่ <laughs> ห้ามตากผ้าอ้อมตอนกลางคืน
อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตากผ้าอ้อมตอนกลางคืนแล้วเนี่ย เขาเชื่อว่าจะมีนกเค้าแมวหรือว่ามีผีเนี่ยมาเลียผ้าอ้อม ทำให้เด็กแบบว่า เด็กติดพันผูกพันอยู่กับผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ย อืม
อืมอ่ะ
จริงอ่ะ จริงหรือเปล่า
สำหรับอันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าอืมความเชื่อนี้ไม่เป็นความจริงแต่ก็ไม่ควรซักและตากตอนกลางคืนจริงๆค่ะไม่เพียงเฉพาะกับเสื้อผ้าเด็กเท่านั้นคิดตามหลักเหตุผลวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยเนี่ยเสื้อผ้าเราอะเราซักเรายังตากกลางวันเลยถูกไหมคือไม่ตากกลางคืนอยู่แล้วค่ะเพราะถ้าเกิดตากกลางวันได้รับแดดเต็มที่เสื้อผ้าสะอาดกว่าแดดมันฆ่าเชื้อโรคแต่ถ้าเกิดซักแล้วตากตอนกลางคืนค่ะไม่ใช่แค่เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่ก็เหมือนกันค่ะมันจะทำให้โดนน้ำค้างแล้วก็ผ้าอับชื้นอาจจะมีเชื้อโรคหรือว่าเชื้อราเกิดขึ้นได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้ผ้าอ้อมสะอาดเนี่ยก็ควรจะซักแล้วก็ตากกลางวันค่ะให้แสงแดดช่วยฆ่าเชื้อโรคได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอันนี้ก็คือตามหลักการทั่วไปแหละเนอะสิ่งไอ้ความเชื่อที่เขาเล่าต่อๆกันมาเนี่ยเป็นการบอกเอาไว้เหมือนสอนคุณแม่มือใหม่ว่าอย่าทำมากกว่านะคะอ่ะมาถึงความเชื่อต่อมากันบ้างค่ะเขาบอกว่าอันนี้น้ำลายบูดช่วยให้ลูกสะดือหลุดน้ำลายบูดน้ำลายบูดนี่น้ำลายไม่แปรงฟันนะเนี่ยน้ำลายบูดช่วยให้ลูกสะดือเขาบอกว่า
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ถูก ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ <laughs> น้ำลายบูดคือน้ำลายที่แบบว่าตื่นมาตอนเช้า
ค่ะ ใช
<laughs> ที่มันเหม็นๆแล้ว
่ ใช่เนี่ยก่อนแปรงฟันอะตื่นมาบูดเต็มปากอะ
เออ แล้วก็ให้เอาป้ายสะดือเด็กจะทำให้สะดือหลุดเร็วใช่ไหม
ค่ะ อืม ใช่เขาบอกคือบางคนคุณแม่ไงโอ้โหลูกแบบกลัวลูกสะดือไม่หลุดเดี๋ยวสะดือจุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลูกสะดือหลุดเร็วฉันจะเอาน้ำลายบูดป้ายลูกให้ได้วันนี้มาเลยจ้าตอนเย็นกินส้มตำปลาร้าราบน้ำตกนะคะแล้วไม่แปรงฟันก่อนนอนนอนเลยค่ะ
เออ กะให้บูดเต็มที่
ตื่นบูดเต็มที่หมักให้เต็มที่ตื่นมาก็ไม่แปรง
อ่า
บูดเต็มที่น้ำลายค่ะล้วงค่ะฟาดไปเลยที่สะดือจริงไหมน้องหนิม
ไม่ได้นะคะ แอด อย่าเลยวิธีการนี้
ค่ะ
ห้ามนะคะ ก็จะทำให้สะดือของเด็กเนี่ยติดเชื้อมากกว่ามากกว่าที่จะทำให้สะดือหลุดเร็วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะหลุดเร็วเพราะว่าติดเชื้อด้วย <laughs> เออ
เออเป็นไปได้
ก็อันนี้ห้ามเลยไม่ได้นะคะ
น่ากลัวมาก
อาจจะทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะอ่าใช่อันนี้ก็แก้ไขความเข้าใจผิดเรานะคะแต่ขำมากเลยในเนี้ย
ทำไมอะ
คือไม่ได้เขียนว่าแบบเอาน้ำลายบูดแบบป้ายแล้วไปป้ายนะบ้วนน้ำลายบูด
บ้วน
<laughs> ใส่สะดือลูกโอ้โหต้องคิดภาพตามนะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องคิดถึงกลิ่นด้วยไหมรันจวนใจ
บ้วนใส่
น่ากลัวมาก เอามาความเชื่อต่อไปดีกว่า อย่าทำนะคะ ความเชื่อนี้ ความเชื่อต่อมาค่ะ
ค่ะ
ความเชื่อที่ สิบสี่ แล้วเขาบอกว่าดัดขาลูกหลังอาบน้ำ คืออาบน้ำให้ลูกเสร็จใหม่ๆเนี่ย
อืม
เอาลูกมาดัดขา
กระดัดขาจึ๊ก
ใช่ จะทำให้ขาตรงสวยเมื่อโตขึ้นอืม
ๆอืม
มาสำหรับความเชื่อนี้นะคะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดัดหรือว่าการยืดขาของลูกเบาๆค่ะ จะช่วยให้ลูกได้ยืดเส้นยืดสายเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะดัดรูปกระดูก
อืม
หรือว่าไปเปลี่ยนรูปกระดูกได้ค่ะ เพราะว่าการดัดประเดี๋ยวประดาวนั้นไม่อาจจะช่วยให้รูปกระดูกเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนอยู่แล้ว อันนี้ก็เพราะฉะนั้นคืออาบน้ำเสร็จยืดได้ดัดได้ตามปกติตามที่เคยทำแต่ว่าแก้ความเข้าใจนะคะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ได้ดัดเพื่อให้กระดูกสวย คือดัดเพื่อให้ลูกได้ยืดเส้นยืดสายแค่นั้นเองพูดถึงเรื่องอืมๆค่ะ
อืม แต่ต้องระวังนะ ถ้าเกิดว่าทำแรงเกินไปกระดูกของเด็กเนี่ยจะมีความอ่อนแล้วก็บอบบางมากๆ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าแบบดัดแรงเกินไปอาจจะทำให้แบบกระดูกหักหรือมันผิดรูปผิดทรงไปได้นี่อันนี้ต้องแบบว่าระวังเลยนะ
ค่ะ ก็ระวังไว้ เอาเอาแค่แบบพอดี บางคนลูกออกมาเฮ้ยกระดูกคด
ค่ะ
มาฉันจะดัด เฮ้ยอะเต็มแรง ไม่ควร
บางทีแบบว่าคุณยายไงแบบว่าเฮ้ยฉันเลี้ยงลูกมาหลายคนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางแล้วก็พืดพืดพืดอย่างงี้
เออ ขอสักทีดีไหม เออ ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมไม่ควรทำ
ไม่ได้
น่ากลัวน้องหนิม
ไม่ได้
hardcore ดิไม่ได้กลั่ว
ก็ไม เคยเห็นเคยเห็นมันมีคนเล่าให้ฟังไงบอกว่าเนี่ยเนี่ยแม่ยายอะไรอย่างเงี้ยพี่หนูแม่แม่ยายเนี่ยเลี้ยงบอกว่าฉันเลี้ยงลูกมาหลายคนแล้วเอาลูกแกมา
จริงเหรอ จริงเหรอ อืม ดัดให้ใช่ไหม
แล้วก็ดัดแบบปืดปืดปืด
เออเออน่ากลัวมาก
เอ้ยน่ากลัวมาก
สงสารเด็กอะไม่ได้นะคะ
ใช่
เอ้ยแต่พูดถึงเรื่องขาตรงมันมีความเชื่อนี้ด้วยนะ คืออันนี้เสริมมานะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเด็กญี่ปุ่นส่วนมากขาโก่งใช่ป่ะ
ค่ะ อ่า
แต่เด็กไทยจะขาตรง คืออันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆกระดูกเด็กเนี่ยถึงเราจะไม่สามารถดัดได้ประเดี๋ยวประดาว แต่ว่ากระดูกเด็กเขามีความอ่อนกว่ากระดูกของเราจริงๆ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นการแบบพฤติกรรมการอุ้มของคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลนะ
ค่ะ
อย่างคุณแม่ญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบเอาลูกขี่หลังแล้วก็เอาขามาไขว้
อ๋อใช่ใช่
หรือไม่ก็ไว้ข้างหน้าแล้วก็ไขว้หลัง การที่เอาขาไขว้อย่างเงี้ยทุกวันนะคะคุณผู้ชม
อ่า
อุ้มติดต่อกันตั้งแต่เด็กจนแบบตั้งแต่กี่เดือนเพิ่งเกิดเงี้ยจนแบบ
อืม
สามสี่ ขวบมาอย่างเงี้ยยังอุ้มอยู่มันโค้ง มันก็ดัดทำให้ลูกขาโก่งได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนไทยก็จะไม่นิยมอุ้มลูกแบบนั้น ก็จะทำให้ขาตรง แล้วก็สวยกว่านั่นเองว้ายนี่เป็นอันอันหนึ่งก็แชร์แชร์กันไปทำยังไง
เออ เออ รู้ไหมว่าแม่หนูทำไง แม่หนูผ้าอ้อมรัดไว้
จริงเหรอ
ใช่
ไม่อยากให้ขาคดใช่ไหมแล้วตรงปะ
ใช่แต่ว่า ไม่ต้อง
รัดเบี้ยว
เพราะว่าเพราะว่าแม่รัดทีแล้วหนูก็แบบอย่างเงี้ยอืมเออ
อ๋อ เอออันนี้ก็เป็นความเชื่อ เอานำมาฝากกันความเชื่อสุดท้ายแล้วค่ะความเชื่อที่
ค่ะ
สิบห้า ความเชื่อนี้เขาว่ากันว่าใส่กำไลข้อเท้าให้ลูกแล้วลูกจะแข็งแรงค่ะ เพราะว่าการติดลูกกระพรวนหรืออะไรก็แล้วแต่จะทำให้เกิดโชคลาภวาสนากับเด็กและก็ครอบครัวจริงไหมคะน้องหนิม
อืม จริงไหมไม่จริงหรอกค่ะแต่ว่าก็มีประโยชน์นะการใส่กำไลหรือว่าอะไรที่มันเสียงดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้ว่าเอ๊ะลูกหลับอยู่ลูกตื่นหรือยังเขาขยับตัวหรือืว่าเขาอยู่ตรงจุดไหนของบ้านอันนี้ก็จะช่วยได้ค่ะในเรื่องของตรงนี้มากกว่าแต่ไม่เกี่ยวกับโชคโชคลาภ
ค่ะ อ ม ค่ะ โชคลาภเป็นความเชื่อเฉยๆเนอะ
อะไรใดๆ ค่ะ
บางทีแบบเด็กคลานไปนู่นไปนี่เราหาไม่เจอใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่ก็เลยนิยมเอากระดิ่งติดเอาไว้ค่ะ
อืม
จะได้แบบหาเจอว่าเอ้ยลูกเราอยู่ไหนคลานไปมุดใต้เตียงใต้โต๊ะแล้ว
ค่ะ ใช
ไม่ตก่ใจเกินไป แต่ว่าการใส่ใส่ได้แต่ต้องมีข้อควรระวังด้วยนะคะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดบางคนใส่ไว้แล้วเป็นทองแท้อย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห ปล่อยลูกนั่งอยู่ในบ้านคนเดียว โจรเดินผ่านมายิ้มเลยสบาย เข้าไปถอดเด็กไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเรียบร้อยเอาไปได้
คือถ้าถอดเฉยๆก็ไม่ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดว่าแบบเขาก็ไม่ได้รักลูกเราไงถ้าเกิดว่าเขาแบบดึงกระชากแรงหรือด้วยความรีบของเขาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ลูกของเราเป็นอันตรายได้โดยเฉพาะคุณแม่สมัยนี้เนี่ยชอบชอบพาลูกใส่รถเข็นนะแล้วก็ไปเดินตามห้างอย่างเงี้ยบางทีแบบมีสร้อยสร้อยทองสร้อยข้อมืออะไรเงี้ยเออ
ใช่ ทำอย่างอื่นด้วยเนอะ เออ ใช่ ค่ะ อืมอืม สร้อยทอง รับขวัญเด็กไงใช่
ก็ต้องระวังด้วยก็รับขวัญก็ขอบคุณแต่ว่าเก็บไว้ที่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ยใส่อะไรที่มันมันไม่ไม่ไม่ได้เป็นของที่มีค่าอย่างนี้จะดีที่สุดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็น สิบห้า ความเชื่อนะคะ เกี่ยวกับลูกที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ มี เอส เอ็ม เอส มาอีกแล้วค่ะ ทักทายกันมานะคะ บอกว่าชอบไปเที่ยวกับครอบครัวทุกครั้งที่ว่าง จากน้องก้อย อ่า ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อความที่ตอบกันมาอย่างนี้
เออ
ไหนดูซิ
แม่เคยบอกว่าคิ้วผมหนาเพราะดอกอัญชัน
อืม
อืมเห็นไหมมีคน confirm
หนาขนาดไหน ไหนส่ง เอส เอ็ม เอส มาสิ
พี่หนิมร้องเพลงให้ฟังหน่อยจ้ะแม่
หนาขนาดไหน มามาแล้ว โอ้ใช่คุณผู้ชมสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ก็มี เอส เอ็ม เอส สั่งได้ เป็น TJ สั่งได้ของเราบอกว่าอยากเห็นหนิมร้องแล้วก็เต้นวันนี้อาทิตย์นี้สัญญาไว้แล้ว เดี๋ยวได้ดูแน่นอนช่วงสุดท้ายของรายการจะให้หนิมโชว์นะคะ
อ่า
เต็มที่เลยพลังเสียงสุดยอด
โอ้โห
ให้ลองให้ฟัง เดี๋ยวติดตามกันค่ะ สัญญาทำให้แน่นอนเอามาอีก
ค่ะ ค่ะ หนูกอดแม่ทุกวันก่อนออกจากบ้านค่ะ
มีอีก โอ
น่ารักม้าก
เยี่ยมมากค่ะ นี่ทำทุกวันดีนะคะ เขาบอกว่าจริง ๆ เรื่องของสัมผัสช่วยได้นะบางคนคิดว่าการกอดไม่ค่อยสำคัญ
ค่ะ
กอดกันทุกวันเนี่ยสัมผัสมันเป็นตัวกลางที่ส่งผ่านว่าความอบอุ่นนะเรารักกันดีมากเลยค่ะทำต่อไปเรื่อย
ใช่
ๆ นะคะ เอามาอีกข้อนึงค่ะ มีคนส่งมาอีกแล้ว เอส เอ็ม เอส ไกลกันกับพ่อแม่แต่คุยกันทุกวันจากคุณไก่
ไกลกัน อ่า
เย่อันนี้ก็ดีมากค่ะสำหรับ
อันนี้เหมือนเราเลย
อืมพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมแล้วแบบมาอยู่กรุงเทพเงี้ยคุยกันบ่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
น้องหนิมจังหวัดอะไรคะ
ก็คุยกันจังหวัดเชียงรายค่ะ คุณแม่ก็อยู่เชียงรายแต่ส่วนมากคุณแม่จะโทรมาแบบว่า
เชียงราย
กลางคืนกินนมหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ตื่นเช้าเช้ามาคุณแม่บอกว่าปกติจะเป็นคนตื่นสายแล้วก็ไม่ค่อยได้กินอาหารเช้า
ค่ะ ค่ะ
มาละเก้าโมงแม่โทรมา ตื่นกินอะไรหรือยังบอกยังแม่ตื่นตื่นตื่นเดี๋ยวก็ให้กลับไปนอนต่ออะไรอย่างเงี้ยเออให้ตื่นมากินก่อนให้ในท้องเรามีอะไรนิดนึงอะไรอย่างงี้
เอออ่าใช่ ค่ะ ค่ะ อ่าการพูดคุยกันบ่อยๆก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ
อ่า
ขอบคุณทุกความคิดเห็นเลยนะคะ ใครอยากจะส่งความคิดเห็นเพิ่มเติมค่ะ ยังสามารถส่งเข้ามาได้นะคะ สี่เจ็ดหก สี่แปดศูนย์ศูนย์ ค่ะ พิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยวิธีการที่ทำให้ครอบครัวของคุณอบอุ่นค่ะ ส่งมาได้เลยค่ะ รูปภาพด้วยเนอะทาง
ค่ะ
เอ็ม เอ็มเอส
ใช่เอ็ม เอ็ม เอส นะคะ
ค่ะ
สี่เจ็ดหก สี่แปดศูนย์ศูนย์ เบอร์เดียวกันเลยส่งรูปมาแชร์กันได้ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปพักชมโฆษณากันนะคะ มาติดตามกับช่วงของ Family Tip ค่ะ รู้รอบครอบครัววันนี้มีเทคนิคเกี่ยวกับการช่วยประหยัดรายจ่ายในครอบครัว แต่ว่าจะเป็นเทคนิคอะไรบ้างนั้น ติดตามได้กับ Family Tips เลยค่ะ